ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมกับการตอบคำถามนะคำถามในวันนี้ก็เป็นคำถามตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา ดองไว้นานมาก เริ่มต้นเนี่ยพี่คนนี้เขาได้ทำการส่งลิงก์ Facebook ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของผมนะเป็นการเล่าอดีตของผมแล้วก็จุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมเนี่ยหันหน้าเข้าสู่ศาสนาแล้วเขาก็พิมพ์ข้อความมาเพิ่มว่าอยากทำได้แบบน้องจางอยากได้โอกาสจากพระเจ้าบ้างต้องวิงวอนยังไงให้พระเจ้าเปิดใจเราให้โอกาสเราถ้าทำคลิปแล้วรบกวนน้องส่งคลิปให้บังด้วยนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกแล้วก็อยากจะตอบนะครับนั่นก็คือผมไม่ได้วิงวอนอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้วิงวอนอะไรเลยด้วยกับความเชื่อของเราชาวมุสลิมนะครับผมเราเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะล้วนแล้วแต่มาจากพระเจ้าการกำหนดกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระเจ้านั้นนะเป็นผู้กำหนดทุกคนมนุษย์ทุกคนบนโลกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงกำหนดไว้หมดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทรงให้แนวทางให้หนทางในการหันหน้าเข้าสู่พระองค์มาเรียบร้อยทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลอยู่ที่ว่าเรานั้นอาจจะเห็นโอกาสนั้นไหมเห็นแนวทางนั้นไหมซึ่งอย่างในอัลกุรอานนะครับผมอัลลอฮ์เนี่ยได้ทรงบอกประมาณไว้ว่ากลุ่มชนใดหรือว่าผู้ใดที่อิสลามหรือว่าสัจธรรมจากอิสลามเนี่ยเข้าไปไม่ถึงกลุ่มชนนั้นเขาจะไม่ได้รับความผิดในเรื่องของการปฏิเสธพระเจ้าเนื่องจากว่าอิสลามนั้นยังเข้าไม่ถึงเขาฉะนั้นแปลว่ามันจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มคนหนึ่งเท่านั้นที่แบบว่าไม่รู้จักพระเจ้าเลยไม่รู้จักอัลลอฮ์เลยไม่รู้จักอิสลามเลยแต่สำหรับกลุ่มชนอื่นเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยได้ประทานแนวทางหรือว่าโอกาสในการหันหน้าเข้าสู่พระองค์เรียบร้อยแล้วเราจะเห็นปัญหาที่แบบว่ากลุ่มสล็อตเนี่ยชอบเอาไปโจมตีนั่นก็คือการแต่งงานกับมุสลิมเนี่ยจะต้องมานับถือศาสนาอิสลามนั่นก็เป็นหนึ่งในแนวทางที่พระองค์เนี่ยทรงวางไว้ให้ในการหันหน้าเข้าสู่พระองค์ดังนั้นเนี่ยเรื่องแนวทางโอกาสหรือว่าการวิงวอนเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้วิงวอนอะไรเลยแต่คุณลองนึกตามผมนะเรียกว่าอะไรดีวะเรียกว่าคุณพี่แล้วกันนะคุณพี่ลองนึกตามผมนะโลกเนี่ยมีประชากรประมาณ 7,000 ล้านคนมีผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย 2,000 ล้านคนเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่เป็น1ใน10ของอาเซียนที่มีประชากรประมาณ600กว่าล้านคนประเทศไทยที่มีประชากรทั้งหมดประมาณ65ล้านคนในประเทศไทยเนี่ยมีมุสลิมอยู่ประมาณสัก5ล้านคนและคลิปวิดีโอที่คุณพี่ได้ดูมาเนี่ยมียอดเข้าถึงประมาณ 600,000 กว่าคนแต่ว่ามียอดที่ดูคลิปเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคนแต่คุณพี่เป็นคนคนเดียวที่ทักผมมาคุณพี่เป็นคนคนเดียวที่ทักผมมาแล้วก็มาถามผมว่าจะต้องวิงวอนยังไงหาโอกาสกลับตัวยังไงคุณพี่คุณ1ใน 7,000 ล้านคนนะครับแบบนี้จะเรียกว่ายังไม่ได้รับโอกาสอีกเหรอคุณพี่เป็นหนึ่งเดียวใน 7,000 ล้านคนนะครับฟังคำนี้เน้นๆ1ใน 7,000 ล้านคนนะครับมันไม่ได้เรื่องง่ายๆเลยนะกับการที่เป็นหนึ่งเดียวใน 7,000 ล้านคนเนี่ยผมพูดจริงๆมีคุณพี่คนเดียวเท่านั้นแหละที่แบบว่าทักผมมาเป็นคนเดียวจริงๆไม่มีใครเคยทักผมมาด้วยเรื่องนี้แล้วมาถามหาโอกาสในการวิงวอนขอพรต่อพระเจ้ามีคุณพี่คนเดียว แท้จริงแล้วว่าสำหรับตัวผมผมคิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงให้โอกาสมนุษย์ทุกคนทุกผู้ทุกศาสนาจะเพศหญิงจะเพศชายตัวขาวตัวดำอัลลอฮ์ให้โอกาสหมดเอาแค่ว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าแบบ สู่รู้สอดรู้สอดเห็นอยากรู้ไปซะทุกเรื่องแค่แบบสมมุติว่าคุณนั้นน่ะไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามแต่ว่าเพื่อนของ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 คุณเนี่ยเป็นศาสนาอิสลามและปรากฏว่าวันนี้คุณมาเจอเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนคนนั้นน่ะโดยบังเอิญคุณก็แบบว่าทักทายเฮ้ยแล้วคุณก็ถามว่าทำไมอิสลามถึงไม่กินหมูนี่คือโอกาสที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเปิดให้คุณได้ศึกษาอิสลามได้เรียนรู้อิสลามแล้วอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อัลลอฮ์จะเปิดใจเนี่ยมันมีหลายลู่ทางมากสำหรับตัวผมดังนั้นแล้วว่าอันที่จริงอ่ะอัลลอฮ์เนี่ยให้โอกาสกลับตัวแก่เราอ่ะทุกวินาทีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเรานั้นจะมองเห็นโอกาสนั้นหรือเปล่าเราอาจจะมองไม่เห็นโอกาสนั้นเพราะว่าเรานั้นใช้ตาของเรามองแต่ถ้าหากว่าเรานั้นลองใช้ใจของเรามองเราก็จะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสนั้นมันวิ่งมาหาเราตั้งนานและแค่เราไม่รับมันไว้ ก็ตั้งแต่พฤศจิกายนจนถึงเดือนนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณพี่กลับตัวหรือยังนะแต่ก็ถือว่าวันนี้ผมทำคลิปตอบกลับให้แล้วนะเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะพยายามเคลียร์แชทเก่าๆที่มันค้างอยู่ประมาณสัก 13,000 กว่าแชทนะ <laughs> เยอะจังวะ สำหรับใครที่ทักแชทผมมานะครับผมแล้วผมเนี่ยไม่ค่อยได้ตอบไม่ได้ไม่อยากตอบนะแต่ว่าผมมีงานทางดุนยาที่จะต้องทำงานทางดุนยาก็คืองานที่เป็นแบบงานปกติเนี่ยแหละไปทำนั่นทำนี่ขายของอะไรประมาณเนี้ยพวกเนี้ยผมก็ต้องมีงานนั้นต้องทำฉะนั้นเนี่ยพวกแชทเนี่ยทิ้งไว้ได้บอกกล่าวไว้ได้แต่ประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มนั่นแหละหรือไม่ก็ 3-4 ทุ่มผมถึงจะไปอ่านวันนึงก็ได้4แชท5แชทถ้าตอบได้เลยผมก็จะตอบให้อันไหนตอบไปแล้วผมก็จะค่อยมาทำคลิปแต่ว่าถ้าใครที่ผมไม่ได้ตอบก็ต้องขอมาอัพมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้คุณพี่ก็ไปคิดเองแล้วกันนะว่ามันเจาะจงหรือเปล่า1 ใน 7,000 ล้านคนนะครับไม่ได้อยากกดดันนะแต่1 ใน 7,000 ล้านคนแต่ผมไม่ได้อยากกดดันคุณพี่นะแค่อยากจะบอกว่าคุณพี่เนี่ยเป็น1 ใน 7,000 ล้านคน
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.